นี่หาอะไรคะ หืม จะมุดเอาอะไรตรงนั้นน่ะ มันมีอะไรลูก เข้าไปแล้ว แม่ล็อกเลยนะ ปิดสนิทเลยนะ เอา ไปแล้วมันนี่ มานี่ มันนี่จ๋า มันนี่อยู่ไหน น้องมันนี่อยู่ไหนนะ มันนี่ พี่ท้องมาดูดินี่ มาดูน้องมันนี่เร็ว จ้อง น่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ขี้ดื้อน้อยอ่ะ ขี้ดื้อน้อยออกมาแล้ว มันนี่เข้าไปทำอะไรลูก จ้องพี่ทองแล้ว จะวิ่งใส่พี่ทองแล้วนะ ขี้ดื้อนี่ หืม หายใจไม่ออกเลยสิถึงออกมาเนี่ยฮะ ใช่ไหม มานี่ แล้ว มานี่ เออ ไปร้องตรงนั้นทำไมล่ะครับ เร็ว ทองมาหาแม่มา ครับผม บ่นอะไร มานี่มา เออ มานี่เร็ว หนูจะไปไหน จะเข้าไปกินข้าวห้องมณีเหรอ กินข้างนอกก็ได้ ข้าวข้างนอกก็มี มานี่ มานี่ จะไปถูไปไถอะไรตรงนั้น มานี่ลูก เออ เร็ว มานี่มา เร็ว มาหาแม่มา หนูจะเอาอะ อะไร มานี่มาหาแม่มา มาบอกแม่ใกล้ๆ นี่ เร็ว ทองจะเอาอะไรลูก ฮะ มานี่มา มาใกล้ๆ นี่มา เร็ว เออ บ่นอยู่นั่นแหละ หนูจะเอาอะไร จะเข้าไปกินข้าวห้องแม่มณีเหรอ นี่ข้างนอกก็มีข้าวอ่ะ เออ หนูจะไปไหน จะไปนอนหลังเครื่องซักผ้าเหรอลูก หนูจะไปนอนหลังเครื่องซักผ้าเหรอ ไปงั้นน่ะ มา เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้ เปิดประตูให้ มา พูดมากจริงๆ เอาไป เอ้ย